สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาทำ ยำปูม้ากับปลาหมึกนะคะ วัตถุดิบตามนี้นะคะ มีปลาหมึกนะคะ ล้างทำความสะอาด แล้วก็แช่น้ำส้มสายชูกับเกลือขยำขยำเนี่ยค่ะ เอาไปลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูม้าแกะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ ส่วนเครื่องยำก็จะมี หอมแขกนะคะพริกสดตะไคร้แล้วก็มะนาวนะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลยนะคะเพื่อนๆใส่ปูม้ากับปลาหมึกลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็บีบมะนาวใส่เลยนะคะ บีบมะนาวให้โดนตรง ปูม้านะคะ เพราะปูม้าเราไม่ใช่ปูม้าสุกนะคะ ปูม้าดองเกลือมาค่ะ ดองน้ำเกลือ บีบไปเลยค่ะ บีบให้โดนปูม้าเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ใส่ทุกอย่างตามชอบเลยนะคะ เราใส่ไปก่อนแล้วค่อยปรุงเพิ่มทีหลังได้นะคะเพื่อนๆ ก็ใส่ ผงชูรสค่ะ ไม่ใส่ก็ไม่อร่อยนะคะ ผงชูรส มันคู่กันค่ะกับยำ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะเพื่อนๆ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่ เครื่องยำที่เหลือลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ มีตะไคร้หอมแดงแล้วก็ พริกสดนะคะ หอมแขกค่ะ หอมแดงหอมแขกใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ก็คนนะคะเพื่อนๆ วันนี้ใส่เครื่องแบบยำแบบบ้านๆนะคะ ไม่ได้ใส่เครื่องอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลายค่ะ หอมเลยค่ะ ตอนนี้หอมตะไคร้ค่ะ หรือเพื่อนๆจะไม่ใส่ตะไคร้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ อาหารไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบเรานะคะเพื่อนๆ เราชอบแบบไหนเราก็ใส่แบบนั้นค่ะ ชอบทานอะไรเราก็ใส่อันนั้นค่ะ ตอนนี้หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ให้ได้เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนะคะ อร่อยมากค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันค่ะ ขอลงจานก่อนนะคะ ลงจานเลยนะคะ ไม่ใช่จานค่ะ ลงถาดเลยค่ะ <laughs> ใส่จานไม่พอค่ะ ยำถาดแล้วนะคะเนี่ย โห น่าทานมากค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะ ใครมีผักชีฝรั่งก็ใส่ไปได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบแล้วแต่นะคะ นี่ยำแบบบ้านๆค่ะ ใส่แค่อันที่มีนะคะ โห น่าทานมากเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ